สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้มวลมหาสลิมครับท่านหรือว่ากปปส.ลอดช่องทั้งหลายแหล่นั้นก็ออกมาจี้นะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยท็อปนิวออกมาชี้แจงหน่อยได้ไหมปมที่ปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมอยู่ๆก็ประกาศลาจอกระทันหันกันเลยทีเดียวส่งผลให้แฟนคลับนะเนี่ยโอ้ยเสียใจอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าแทบจะล่ำให้หรือเปล่านะก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านก็เป็นที่ยืนยันมาที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ปองอัญชลีปลิวพ้นจอไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ท็อปนิวครับท่านได้ทำการไปเข้าร่วมกับช่อง JKN 18นะครับท่านผู้ชมได้ประมาณ5วันและเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยก็มีข่าวออกมานะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้ไม่มีนางปองอัญชลีอีกต่อไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้ชั่วคู่ชั่วยามครับท่านเมื่อปลายปี65นั้นโอ้ยก็ได้โดนศาลสั่งจำคุกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับน้องสนธิลิ้มทองกุลเอ้ยถ้าจำไม่ผิดนี้เป็นคดีที่ไปบุก NBT อะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านไอ้หรือไม่นี้ต้องไม่หยุดเติมถามทำไมล่ะจ้าเพราะว่าหรือไม่นี้เป็นประโยคคำถามนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีหรือไม่นี้มันจะกลายเป็นการกล่าวหาก็ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้เรื่องปัญหาของบิ๊กโจ๊กนั้นดูเหมือนจะคาราคาซังหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจจะกระทบการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่หรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองแต่ตอนนี้ครับท่านมาแต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับท่านผู้ชมว่าแหล่งข่าวนี้นั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่โดยตอนนี้สับสนไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยสะพัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีการแต่งตั้ง ต่อศักดิ์สุวิมลนะครับท่านผู้ชมหรือว่าบิ๊กต่ออะไรประมาณนี้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผบ.ตร.แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยที่จะออกมาเป็นข่าวนั้นเนี่ยก็ได้รู้สึกว่ามีการออกข่าวมานะครับท่านว่าจะตั้งลอยพลตำรวจเอกลอยอินทไพโรจน์อะไรประมาณนี้มารักษาการตำแหน่งผบ.ตร.อะไรไปก่อนตอนนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสถานการณ์ก็ยังคงวนเวียนเวียนว่ายวกวนไม่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมอยู่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านไม่พ้นนะครับท่านผู้ชมชีวิตกูเป็นอะไรกันสักทีว่าเนี่ยต้องเปิดผ่านมาเจอตู่จตุพรทุกทีนะเนี่ยชาวเน็ตก็แห่เรียกร้องนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตบางส่วนนะเนี่ยบอยตู่ถามทำไมเมื่อไหร่มึงจะออกมาเดินสักทีนะเนี่ยหลังจากเคยโวยไว้เฮ้ยจะออกมาเดินนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยตู่ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยอย่าเพิ่งทำคอเอียงไอ้เวนเนี่ยถ้าเกิดออกมาเดินเนี่ยอย่าลืมชวนสุเทพมาด้วยนะถามทำไมจะได้ช่วยกันเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เคยจัดม็อบมาทีนึงแล้วครับท่านหมาเห่าทีเดียวได้ยินไป10 กิโลกว่าถามทำไม ม็อบมันเงียบนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็โผล่ลงโผล่หัวกระบาลครับท่านเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องฟันธงก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะหลายๆคนก็มองเรื่องนี้ออกอยู่แล้วโดยตู่ครับท่านไม่ใช่ตู่อันไตแต่อย่างใดนะเนี่ยไอ้ตู่หลงเหลงครับท่านฟันธงแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กปีนี้หมดโอกาส อุ้ยพ่ออายุราชการเขายังเหลืออีกตั้ง 7-8 ปีนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ต้องเติมไว้ด้วยแล้วยังไงต่อจ๊ะโอ้ยถ้าเกิดขึ้นมาตอนนี้นั้นคนอื่นก็จะไม่ได้ขึ้นมาเป็นนะครับท่านผู้ชมโดยตู่จตุพรครับท่านฟันธงเส้นทางตำรวจของบิ๊กโจ๊กเนี่ยจบสิ้นแล้วปีนี้หมดโอกาสไปถึงผบ.ตร.อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยตู่จตุพรครับท่านหลังจากทายผิด หัวมุดปี๊บกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแฮตทริกครับท่าน3ครั้งรวดกันเลยทีเดียวทักษิณจะไม่กลับไทยประธานสภาจะเป็นคนนี้เศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกแล้วใครจะได้เป็นจ้า ประวิตรนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นลูกพี่มันหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันดีก็ได้ทำการออกมาคุยโตคุยโวอวดหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นมันไม่ดีฟันธงเส้นทางตำรวจของบิ๊กโจ๊กนั้นเนี่ยสุรเชษฐ์หักพานจบสิ้นแล้วปีนี้หมดโอกาสไปถึงผบ.ตร.หลังถูกคอมมานโดค้นบ้านถือเป็นบทเรียนราคาแพงเดิมพันสูงกระทุ้งรัฐบาลปฏิรูปตำรวจใช้ระบบของศาลมาพิจารณาปรับองค์กรให้โปร่งใสอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็โปร่งใสนี่ผมก็นึกขึ้นออกนะครับท่านผู้ชมแนะถามทำไมให้มันใสใสหัวไปซะได้ก็ดีหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ไอ้ช่างกับมันนี่เกือบจะเป็นช่างกระอื่นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมดีว่ายั้งปากไว้ทันครับท่านส่วนตอนนี้เหลือลาคารากระซังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจหลังจากตอนนี้พรรคก้าวไกลเผยมติที่ประชุมใหญ่นั้นเนี่ยก้าวไกลต้องการจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วยังไงจ้าจอถกรองประธานสภาคนที่1นะครับท่านผู้ชมหมออองปฏิพัฒน์นั้นเนี่ยพรุ่งนี้โอดรับไว้เฮ้ยเสียดายนะเนี่ยถ้าต้องถูกขับออกจากพรรคอะไรประมาณนี้โดยถูกออกจากพรรคทำไมล่ะจ้ามีการจะขับไปเพื่ออะไร เพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาไว้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้พรรคเป็นธรรมนั้นก็ออกมาเปิดแล้วครับท่านบอกว่าเนี่ยพร้อมที่จะรับหมออ๋องแล้วเนี่ยเข้าจากอะไรวะเข้ามาร่วมอยู่ในพรรคนะครับท่านผู้ชมเหตุอะไรเหตุอุดมการณ์เดียวกันอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่หมออ๋องนะครับท่านผู้ชมโดนทัวร์ลงเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านะก็ต้องจับตามองไว้เฮ้ยปมที่ไป อะไรว่าดูงานที่สิงคโปร์นะครับท่านผู้ชมเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงนะเนี่ยวันนั้นเนี่ยที่ผมกระดกเบียร์เนี่ยเฮ้ยมันเป็นวันอาทิตย์เว้ยเฮ้ยมันเป็นการพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการไปชนกระป๋องอะไรกันประมาณนี้กลางวง แรงงานไทยอะไรประมาณนี้สาเหตุก็เพื่อว่าจะทำให้คนงานไม่เก่งนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้ครับท่านก้าวไกลนั่นเนี่ยเตรียมคุยกับหมออ๋องไว้เฮ้ยว่าจะเอาอย่างไรนั่นเนี่ยกับตำแหน่งรองประธานสภาก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการขับไล่พ้นพรรคหรือไม่ถามเพื่ออะไรล่ะจ๊ะอย่างที่แถลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเพื่อรักษาเก้าอี้รองประธานสภาคนที่1โดยปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือว่าหมออ๋องครับท่านผู้โค่นหมอวรงค์นั่นเนี่ยทำให้หมอวรงค์อกหักรักคุดครับท่านไม่ได้เป็นสสอีกเลยนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปโยนให้ก้าวไกลนั่นเนี่ยตัดสินใจจะเอาผู้นำฝ่ายค้านหรือตำแหน่งรองประธานสภาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่สามารถตัดสินใจตามอำเภอใจได้ลั่นอยากสารงานต่อแต่อยู่ที่ข้อจำกัดอะไรประมาณนี้โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็กำหนดไว้นะครับท่านผู้ชมเป็นรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยวหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมมึงไม่บอกบอกไปเดี๋ยวซวยได้นะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านหรืออะไรประมาณนี้ห้ามมีตำแหน่งในรัฐบาลอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเช่นรัฐมนตรีประธานสภาหรือว่ารองประธานสภานะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นที่จับตามองไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวท่ามกลางทัวร์ก็ลงนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ให้กำลังใจ บ้างก็แห่มาจับผิดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวจะมีเรื่องประชาธิปัตย์มาอัปเดตครับท่านตอนนี้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมยังคงเป็นสินค้าฮอตฮิตขายดีคู่กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวโดย inbox สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับท่านหรือว่า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้โดยขนาดแบ่งบรรจุ100 กรัม140 บาทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวน500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทครับท่านส่วนอันนี้เหลือ2กิโลสุดท้ายแล้วครับท่านขนุนทอดนะครับท่านผู้ชม250 กรัม140 บาท ก็ต้องขอขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียววิบวับ Nut View นะครับท่านผู้ชมคือเสื้อครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้มีตั้งแต่ไซส์ S ครับท่านยัน 2XL นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านวันนี้ไม่มีพลาดนะครับท่านผู้ชมปกติจะต้องขอขอบคุณมานะที่นี้ไอ้มานะนี่ก็นั่งงงถามทำไมเนี่ยข้าไปเกี่ยวอะไรทำไมต้องมาขอบคุณข้าทุกวันแบบนี้วันนี้ก็ไม่ได้ทำการขอบคุณแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้นก็ช่างไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยหลังจากที่มีการลือหึงครับท่านอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยจ่อที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะต้องจับตามอง แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับท่านรู้สึกว่ามีข่าวสะพัดออกมานะเนี่ยแพทองธารชินวัตรดอดเข้าทำเนียบครับท่านขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าคาดถกอะไรวะ คาดถกซอฟต์พาวเวอร์ไว้เฮ้ย นะแล้วก็ด้านเศรษฐาภูมิธรรมเวชยชัยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถกอะไรวะโอ้ยสูตรล่วงครับท่านชีวิตมันเป็นอะไรแบบนี้วะเนี่ยก่อนร่วมประชุมใหญ่3 ตุลาคมนี้นะครับท่านก็ต้องน่าติดตามหรือจะไม่น่าติดตามนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้เคาะออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนหน้าที่จะมีการเคาะเรื่องผบ.ตร.นั้นโอ้ยวันนี้รายการโหนกระแสเดือดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นายสันทนาครับท่านหิวแสงหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าชูวิทย์ท้าต่อยไม่กล้าเว้ยเฮ้ยบางคนเนี่ยก็เหลือเกินนะเนี่ยมันทำให้ผมสะเทือนใจเว้ยเฮ้ยบอกสันขวาได้ไม่ใช่ไม่มีบอกสันทนาเนี่ยมึงหิวแสงเหรออะไรประมาณนี้แน่เอาเวลาเนี่ยไปชกกับชูวิทย์ก่อนดีกว่าถามทำไมเหรอจ๊ะไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโดนชูวิทย์ท้าทีเดียวแม่มึงเอ้ยไม่กล้าเลยทีเดียวนะเนี่ยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างปอดแหกนะครับหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจะดีไหมเอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ดีวันนี้ก็ได้เสลอโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมทำการแน่รัฐบาลนะเนี่ยหนึ่งต้องโยกบิ๊กโจ๊กนะครับสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยไปอยู่อะไรวะเนี่ย สำนักนายก1 ปีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องแต่งตั้งรองประธานอะไรวะผบ.ตร.นั้นเนี่ยโดยให้ตั้งพลตำรวจเอกลอยอินทไพโรจน์ครับท่านเป็นเวลา6 เดือนถ้าผลงานไม่ดีเนี่ยก็ได้ให้ก็แนะนำให้เปลี่ยนคนนะครับท่านเป็นต่อศักดิ์สุวิมลอะไรทำนองนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็โดนรองแต้มนะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นคู่อาฆาตมาอย่างชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยช็อตนี้พีคมากเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากหนุ่มกรรชัยนั้นเนี่ยกลางรายการโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมถามเนี่ยท่านรองแต้มหรือว่าคุณวิชัยสังประภัยครับท่าน ถามกลับเนี่ยสันทนะเนี่ยมันเป็นใครเหรออะไรประมาณนี้โดยรองแต้มครับท่านซัดกับนายสันทนะนั้นเนี่ยปมเสลือไว้เฮ้ยแนะนำให้ตั้งผบ.ตร. 6 เดือน 6 เดือนสลับกันถ้าทำหน้าที่ไม่ดีก็ให้เปลี่ยนตัวเจอซัดนะครับท่านกลับแทบมุดดินกันเลยทีเดียวไอ้สันเนี่ยมันเป็นใครอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าไอ้สันมันเป็นใครนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยคนอย่างนายสันทนะเนี่ยมันเป็นใครเอ้ไม่ใช่เขาเป็นใครอะไรประมาณนี้หนุ่มกรรชัยก็อุ้ยตกใจนะครับท่านบอกว่าเนี่ยอุ้ยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยท่านไม่รู้จักเหรอเนี่ยไอ้สันมันเป็นใครอะไรประมาณนี้ก็บอกว่ารู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามาใส่เกือกอะไรเรื่องนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมคำว่าใส่เกือกแต่ถ้าเกิดตีเป็นภาษาพ่อขุนรามนั้นก็จ่อมาประมาณนี้ครับท่านรวยสันขวานฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างชีวิตมึงตอนนี้เป็นอย่างไรไม่ต้องมาอัปเดตตอนนี้ไม่อยากฟังบุกยื่นครับท่านเสลอใส่หัวกระบาลไม่หยุดยั้งนะเนี่ยยื่นหนังสือให้นายกเศรษฐาบมแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ชี้ให้ทดลองทำงานก่อน6 เดือน 6 เดือนแล้วเนี่ยใครไม่ผ่านก็ปัดตกไปแล้วก็ตั้งผบ.คนใหม่ส่วนด้านบิ๊กโจ๊กให้โยกไปเคลียร์เอ้ยไม่ใช่ให้โยกไปเคลียร์ตัวเองเมื่อกี้ให้โยกไม่มีนะครับท่านให้โยกไปเคลียร์ตัวเองที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีก่อนเป็นเวลา1 ปีอะไรทำนองนี้ก็โดนสวนกลับแทบมุดตุ่มกันเลยทีเดียวนะครับบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำการโยกย้ายแบบนี้ก็จะซ้ำรอยไอ้ถวิลเปลี่ยนสีนะจากที่มีหลายสีหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยเปรียบเทียบกับกรณียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเว้ยเฮ้ยแต่ไปโยกไอ้นี้ตัวเดียวนะครับท่านนำพามาถึงการยึดอำนาจหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ว่าโดนโทษจำคุกด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันพิกลพิการอย่างไรครับท่านหรือไม่ถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้อันนี้ผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมถามทำไมมึงไม่เชื่อเนี่ยสร้างภาพชัดๆเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่าสร้างภาพจริงหรือไม่จริงนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เสรีวงศ์มณฑายังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกมาจ้อทุกวี่วันกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยแล้วก็มันจะมีอยู่สำนักข่าวเดียวนะครับท่านผู้ชมเอาความใส่ใจเสรีวงศ์มณฑาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเสรีออกมาตัดพ้ออย่างนั้นเสรีบอกว่าตอนนี้ต้องยอมกลืนเลือดแล้วนะเนี่ยเราต้องทนอยู่กับเขาไปอีก4 ปีใช่ไหมแขวะไปหมดเว้ยเฮ้ยทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไม่มีข่าวเสรีครับท่านแต่วันนี้นางปองอัญชลีนั่นเนี่ยอำลาท็อปนิวอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแฟนข่าวครับท่านสลิมกปปสดิ้นเฮือกนะเนี่ยโอ้ยเป็นห่วงเป็นใยเว้ยเฮ้ย จี้ให้ท็อปนิวนะเนี่ยออกมาแถลงการว่าเกิดอะไรขึ้นด้านนายสันติสุขมาลงสีมาลงเสงอะไรประมาณนี้ลั่นไม่ขอชี้แจงแทนเจ้าตัวนะครับท่านผู้ชมก็ได้โยงต่างๆนานากันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากที่นางปองอัญชลีครับท่านได้ถือโอกาสกล่าวคำอำลากับแฟนๆสลิมต่างๆนานาทั้งหลายผ่านทางหน้าจอถ่ายทอดสดซึ่งมีการเอ่ยคำว่าถึงเวลาต้องกล่าวคำอำลากล่าวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็วันนี้สวัสดีนะคะไอ้ไม่ใช่ใช่นะคะนะคะนะครับท่านผู้ชมไอ้นะคะนะคะเนี่ยคุยสำหรับคุณปองอัญชลีเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอได้ยินเสรีวงศ์มณฑาออกมานะคะนะคะนี้ทำให้ผมนั้นแทบหงายท้องหงายไส้เกินเลยทีเดียวถามทำไมจ้ามันทูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาช้า รวมกันเป็นอะไรทูเรตหรือไม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเป็นทูเนี่ยเลข2ครับท่านให้กำลังใจโอ้ยทำไมกูนึกขึ้นได้วะเนี่ยโอ้ยวันนี้อารมณ์ดีนะครับท่านถามทำไมอารมณ์ดีจ้าบอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้ครับท่านสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมถามเป็นใครเหรอจ้าใช่สีนวลงูเห่าหรือไม่คารมพลพรกลางหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสสอดีตสสงูเห่าทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลนั้นรู้สึกว่าจะมีส่วนเข้ามาในตำแหน่งของรัฐบาลมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมทั้งนางก้อยพรพิมลอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยอดีตสสงูเห่าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านสุดท้ายย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยนั้นตอนนี้รู้สึกว่ามันจะได้ตำแหน่งเพิ่มมาอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน ไอ้นี่งูเห่าตัวเอนะครับท่านผู้ชมของพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลนะเนี่ยซึ่งก็คือนายคารมพลพรกลางครับท่านไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้คิดอะไรอยู่นะครับท่านผู้ชมเอาคนเยี่ยงนี้เข้ามาเป็นรองโฆษกรัฐบาลนี้เฮ้ยคารมฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายฟังข่าวก่อนในเวนโดยคารมโบเอ้ยไม่ใช่โผล่เข้าทำเนียบดีใจผู้บริหารพรรคภูมิใจดูดพูดแล้วดอยภูมิใจไทยนะเนี่ยแล้วก็ครม.ไว้วางใจให้นั่งรองโฆษกรัฐบาลรับปากว่าเฮ้ยต่อจากนี้จะไม่แขวะใครนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยแสดงว่าแบบนี้นะเนี่ยเขาใช้เรียกว่าปากพร่อยหรือไม่สำหรับเรื่องไหนสำหรับเรื่องอดีตชั่วนาตาปีที่ผ่านมานั้นก็ไม่อาจบอกได้โดยสสงูเห่าครับท่านถือเลิกนะเนี่ยปรากฏตัวเว้ยเฮ้ยวันเกิดเข้าทำเนียบปื้มผู้บริหารภูมิใจไทยครม.ไว้วางใจมึงไว้วางใจได้ไงไม่ใช่อ๋อใช่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ต้องออกบอกตามตรงกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดผมเป็นรัฐบาลเศรษฐาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่จะตะเพิดพ้นออกไปทันทีทันควันนะครับท่านผู้ชมก็คือไอ้พวกสสงูเห่าพวกนี้ครับท่าน แล้วก็โผล่มาขอบคุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะเนี่ยที่ทำการดึงเข้าพรรคอนาคตใหม่โอ้ยโดยถ้าเกิดไม่มีอนาคตใหม่อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมน้ำหน้าอย่างนายคารมอะไรพวกนี้นั้นจะมีสิทธิ์ได้เป็นสสหรือไม่นับว่าไม่นะครับท่านถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยลงเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั้นโอ้ยแทบสูญพันธุ์กันเลยทีเดียวขอบคุณปิยบุตรที่เคยดึงเข้าพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ยอมรับนะเนี่ยท้อเหลือเกินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจกับคำเรียกที่ว่าสสงูเห่ารับว่าเป็นตาบาดแผลแล้วก็ขอใช้ผลงานลบภาพงูเห่านะครับท่านผู้ชมลั่นจะลดความใจร้อนไม่แขวะใครไม่แขวะใคร แล้วก็มันก็แขวะต่อนะครับท่านวัวแม้ตัวมันเองสอบตกนะเนี่ยแต่ก็ชนะก้าวไกล 4,000 คะแนนอะไรประมาณนี้โดยมึงจะชนะ 5,000 คะแนนหรือว่า3คะแนนนี้เฮ้ย ก็คือ เฮ้ยก็ยังแพ้อยู่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เรื่องของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมก็ยังคง เป็นที่อลวนอลเวงครับท่านบางส่วนก็แห่ให้กำลังใจอย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยและอีกบางส่วนหนึ่งล่ะอีกบางส่วนหนึ่งนี่ก็ออกมาฉาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมนำโดยพรรคแมลงสาบครับท่านเฮ้ยพรรคแมลงสาบมึงเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยตอนนี้มึงหาพรรคได้หรือยังหลังจากนายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นนายกรัฐมนตรี2สมัยนั้นเฮ้ยแล้วแต่ก่อนผมก็เคยอยู่ที่จังหวัดภาคใต้นะครับท่านไม่เคยเห็นความเจริญเลยเว้ยเฮ้ยชวนมึงทำอะไรให้กับประเทศชาติภาคใต้บ้างนะเนี่ยชี้แจงมาหน่อยเนี่ยเด็กรุ่นลูกเนี่ยอยากจะรู้แล้วทำไมไปเรียกเขาแบบนั้น มันถนัดปากนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นพ่อเป็นแม่ผมก็ต้องเรียกมันไปแบบนี้ก่อนหรือไม่นั้นไม่มีแล้วมีอะไรวันนี้มาแล้วครับท่านโดยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคแมลงสาบตามที่นายกรจาติกาวนิชเคยบอกนะเนี่ยเราเป็นแมลงสาบเว้ยเฮ้ยโอ้ยต่อให้มีเหตุการณ์อะไรเราก็จะไม่สูญพันธุ์โดยนายจุลินทร์ครับท่านนักตัดริบบิ้นชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมผู้เสลอไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้าตัดรถพุ่มพวงปล่อยรถปล่อยงานอะไรประมาณนี้มองการพักหนี้เกษตรกรแล้วเนี่ยเป็นแค่ยาแดงในการรักษาไม่ใช่การรักษาที่แท้จริงและรัฐบาลหาวิธีแก้แบบเบ็ดเสร็จอะไรประมาณนี้ไอ้หอกหักสักกระเบือเอ้ยมึงอยู่นั่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มาตั้งหลายปีนะครับท่านผู้ชมในรัฐบาลไอ้ตู่อันไตนี้ทำอะไรได้ไหมทำได้นะครับท่านผู้ชมแต่ทำได้ที่ว่าเนี่ยตัดริบบิ้นเปิดงานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปล่อยรถพุ่มพวงอะไรทำนองนี้ก็ยังออกมาเสลือหาที่ตีนเอ้ยไม่ใช่หาที่ยืนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยจุลินฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยมองการพักหนี้เกษตรกรเป็นแค่ยาแดงแล้วก็โวลั่นไว้เฮ้ยหวั่นว่านี่จะพุ่งไปอีก 70% แน่รัฐบาลหาวิธีแก้เบ็ดเสร็จเฮ้ยมึงเป็นแน่พรรคตัวเองดีกว่านะเนี่ยทำอย่างไรให้มีหัวหน้าพรรคให้ได้ซะก่อนเนี่ยก็จะดีไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ย ใช่จุลินเฮ้ยฝากไปบอกไอ้ชวนหน่อยเว้ยเฮ้ยว่างๆเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากนายกชื่อเศรษฐาแม่มึงก็เรียกเป็นเชษฐานะครับท่านไม่รู้ว่าเป็นพี่มันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้สำหรับคำว่าเชษฐาอะไรประมาณนี้กรีดมากรีดกลับไม่โกงนะเนี่ยเฮ้ยเศรษฐาทวีสินบอกให้ชวนหนอไม่มีให้ชวนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกล้าชื่อเศรษฐานั้นเนี่ยจะเรียกชื่อเรียกให้ถูกหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่ายังไม่มีแบบนี้นะครับท่านแต่ถ้าเกิดผมเป็นเศรษฐาทวีสินนี่คงจะต้องแนะนำชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยบอกว่าตอนมึงเป็นรัฐบาลเนี่ย ภาคใต้มีอะไรเจริญบ้างหรือไม่มีนะครับท่านแต่ว่าหาไม่เจอกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่ามันเล่นปิดตาลักซ่อนหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแล้วก็โวลั่นเว้ยเฮ้ยนั่นเนี่ยแนะวิธีแนะรัฐบาลหาวิธีแก้ให้เบ็ดเสร็จอะไรประมาณนี้โวลั่นไม่ขวางแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราหรือร่างยกร่างใหม่ทั้งฉบับนี้ชี้คงต้องเตรียมงบประมาณไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพรรคแมลงสาบครับท่านโดยช่วงนี้ใบก้อนก็ขาดแคลนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเอาไปฉีดได้จากที่ไหนครับท่านโดยจุลินครับท่านแซะนั้นเนี่ยพรรคหนี้เกษตรกรแค่แปะยาแดงแล้วก็โวลั่นนั้นเนี่ยถามเสลอครับท่านหากอยากอยู่4 ปีมีงบระยะยาวหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดเนี่ยรัฐบาลนี้หมดไปเนี่ยรัฐบาลใหม่จะสานต่อหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ถามทำไมล่ะจ๊ะเราไม่ได้ไปอยู่ในขบวนของรัฐบาลเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวท่ามกลางตอนนี้พรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นได้ทำการโดนแขวนจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านหยุดยุติปฏิบัติการทำหน้าที่สสชั่วคราวและเป็นอย่างไรจ๊ะก็ยังหา อะไรวะลืมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องทำการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ไปครับท่านเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านนั้นโดยมติก็เอกฉันท์นะครับท่านผู้ชมในการตั้งชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับท่านขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคตอนนี้ด้านหมอวรงค์ครับท่านออกมาโอดโอไม่หยุดยั้งนะเนี่ยเฮ้ยถามเรื่องนี้เป็นไปได้อย่างไรเนี่ยเรื่องนี้ต้องมีนัยยะแน่เลยถามนัยยะของวรงค์คืออะไรเนี่ยมองก้าวไกลเปลี่ยนไปเว้ยเฮ้ยโดยวรงค์เผยสัญญาณไม่ดีแล้วหลังจากพรรคก้าวไกลนะเนี่ยเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคแล้วก็สงสัยว่าพิธาพูดนะเนี่ยให้รักชัยธวัฒน์เหมือนรักพิธาเนี่ยเพื่ออะไรสัญญาณไม่ดีใช่หรือไม่อะไรทำนองนี้แล้วก็ยังคงเบ้อฉาเขาไม่เลิกนะเนี่ยลั่นพิธาเนี่ยยังหลงตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้วรงค์ครับท่านผู้พ่ายแพ้เลือกตั้งมาอย่างชั่วนาตาปีเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้อีกไม่มีคนเลือกเว้ยเฮ้ยออกมาโพสต์ข้อความระบุทำไมพิธาต้องบอกว่าชัยธวัฒน์ไม่ใช่ผู้นำขัดตาทัพรักพิธาอย่างไรต้องรักชัยธวัฒน์อย่างนั้นเฮ้ยแต่มันไม่ได้เรียกว่าชัยธวัฒน์นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เพิ่งคิดได้ครับท่านเรียกว่าอะไรเรียกว่าธวัชชัยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันไป <laughs> แม่งเอ้ยพูดไม่ถูกกันเลยทีเดียว ต้องรักชัยธวัฒน์เหมือนอย่างรักพิธาหรือว่าจะมีสัญญาณไม่ดีเกิดขึ้นอะไรทำนองนี้ไม่ต้องห่วงพรรคอื่นหรอกว่าลงเอาพรรคมึงให้รอดก่อนดีกว่าหลังจากที่ได้ขึ้นเป็นหมอบนยอดดอยนะครับท่านผู้ชมทวงเนี่ยคะแนนของก้าวไกลต้องเป็นของไทยภักดีไทยภักดีได้คะแนนมากกว่าก้าวไกลและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าหายร้อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพ่ายแพ้เลือกตั้งครับท่านพังคาจอกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของปองอัญชลีตอนนี้กปปสลอดช่องก็ดิ้นรนนะครับท่านท็อปนิวออกมาได้ไหมออกมาชี้แจงหน่อยนะเนี่ยตอนนี้พวกเราเสียใจเหลือเกินทำไมคุณปองอัญชลีไม่มีการเคลื่อนไหวไม่บอกสาเหตุสักหน่อยอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆผมยังอยู่ครับท่านแล้วก็ยังคงเล่าข่าวอย่างต่อไปนะครับท่านผู้ชมวันไหนเลิกจัดข่าวจะเอามาแถลงให้ฟังส่วนอยากสนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน